สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตาก็อยู่ตรงนี้เสมอในทุกๆวันเลยอะนะคะ แล้วก็ส่งความรักพลังงานด้านบวก หรือสิ่งดีๆให้กับทุกคนผ่านสมาธิทุกๆวันเลยนะคะ รวมถึง ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องที่ดีหรือไม่ดี ตาก็ cheer up หรือว่าเป็นกองเชียร์อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ตาจะทำหัวข้อจักรวาลกำลังสนับสนุนคุณเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกัน มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอตาเช็คพลังงานก่อนนะคะแปดดาบ เด็กถือเหรียญ The Fool สิบดาบ ขอเปิดเพิ่มนะคะ โอเค คนแรนดอมนี้ช่วงนี้มีความกังวลคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเปล่า คุณอยากมีการเงินที่มั่นคงมากขึ้น คุณอยากจะใช้เงินไปกับอะไรก็ได้นะคะ คุณมีความกังวลว่าเออฉันจะหามาจ่ายเงิน หาเงินมาจ่ายทันหรือเปล่า ตามรอบหรือเปล่า สิ่งที่ตาจะแชร์ก็คือว่า คุณอยากจะได้เงิน ถ้าคุณอยากจะได้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าเราตกอยู่ในความกังวล ความกลัว นะคะ แปดดาบใบเนี้ย มันเป็นความกลัวที่คุณอาจจะคิดถึงอนาคต มากกว่า ปัจจุบันซะอีก อยากมีเงินเยอะขึ้น อยากเป็นอิสระทางด้านการเงิน อยากให้บางเรื่องจบ เช่น อยากปิดหนี้เหลือเกิน ถ้าตาถามคุณกลับว่า ตอนนี้คุณขอบคุณ คุณขอบคุณเงิน ที่คุณได้ใช้เขา ได้รับมา ได้ใช้ออกไปได้หรือยัง หรือ คุณดูแลเขา ดีหรือยัง ถ้าคุณตอบว่าดี ดูแลดีก็คือ อ่า ไม่แยกอะค่ะว่าเหรียญไม่สำคัญ แบงค์สำคัญกว่า หรือ เหรียญ แยกกระเป๋าใส่ แบงก์ก็เรียงแบงก์สวยๆ กระเป๋าสตางค์ก็ไม่รกนะ รวมถึง เวลาที่คุณใช้เงินน่ะ คุณอย่าไปกลัวเงินหมดนะ มันคือการบล็อกพลังงาน หรือตอนที่คุณจ่ายเงิน เออ ตอนที่คุณรับเงินน่ะ คุณก็ต้องขอบคุณด้วย จ่ายก็ขอบคุณ รับก็ขอบคุณทุกๆบาท หลายๆคนเนี่ย อยากได้เงิน อาจจะไม่ใช่คนแรนดอมนี้นะคะ ยกตัวอย่าง แต่ ไม่เคยดูแลเขาเลย แล้วก็ยังมี mindset เกี่ยวกับประมาณว่าเงินเท่ากับหายาก เงินเท่ากับมีแล้วไม่ดี มีแล้วเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ละคนมีมุมมองต่างกัน คราวนี้ถ้าคุณมัวแต่เครียด ถึงอนาคตด้วยนะ จะมีไหม จะจ่ายทันไหมเนี่ย นั่นคือคุณกำลังโฟกัส ผิดที่ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกลบๆอะค่ะ กับความคิดอะไรก็ได้นะ ให้คุณหันมาอยู่ในคลื่น ของความขอบคุณ ของการขอบคุณ ขอบคุณอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่ ร่างกายของเรา เลือดในตัวของเรา เซลล์ในตัวของเรา เรามีทุกวันนี้เนี่ย เพราะพระแม่ธรณี เพราะความอุดมสมบูรณ์ของโลกใบนี้ คุณเคยขอบคุณแล้วหรือยัง อืม สมมุติถ้าคุณอยากจะมีเงินที่เยอะขึ้นตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณน่ะ แต่คุณไปจดจ่อกับเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่จะได้มา สิ่งที่คุณจะต้องจดจ่อก็คือว่าต้องคิดให้ได้ว่า ฉันปิดไปแล้ว อันนี้คือเอากฎแรงดึงดูดมาช่วยหลายๆคนไม่เข้าใจ ฉันปิดไปแล้วไง ฉันเป็นอิสระก่อน อิสระถึงจะตามมา ลองถามคำถามตัวเองดูก็ได้ค่ะ ตาไปเรียนเรื่องนี้มา ถ้าฉัน ปลดหนี้แล้ว ฉันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าฉัน ทำงานสบายขึ้นมากกว่านี้ ฉันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าฉันมีคนที่รักฉันแบบหมดหัวใจ ดูแลฉันดีเนี่ย ฉันจะเป็นอย่างไรนะ ลองถามคำถามเชิงบวก หรือ คำถามแบบที่ตายกตัวอย่าง เพราะว่า หัวสมองจะประมวลผลให้ เราก็จะไปดึงดูดเหตุการณ์ เนี้ย ถ้าเขาประมวลผลไม่ได้ เขาก็จะส่งไปหาจิตใต้สำนึกใช่ไหมว่า เฮ้ย ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นหน่อย เพราะว่าฉันยังไม่เห็นเลย สมองอะนะคะ ลองถามคำถาม ลองตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ ในเชิงบวกนะ นะคะ การที่คุณกังวล นั่นคือเรื่องปกติ อยากให้ทุกคนรู้ว่าคือความกลัวความกังวลนั่นคือเรื่องปกติ ถ้าคุณอยากมีงานที่ทำอยู่ที่บ้านเนี่ย หรืออยากมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ ตา จะบอกว่า จงปล่อยให้มันจบไปเลยในความรู้สึกว่าปิดหนี้ไปแล้ว เป็นอิสระไปแล้ว ทำซ้ำๆดูนะคะ แล้วคุณจะไม่คิดมากเท่าเดิม ยิ่งคุณคิดมาก คลื่นในตัวของคุณนะคะ ที่ส่งออกไปอ่ะ กำลังบอกกับ ข้างบนเนาะ หรือสิ่งที่จะสะท้อนกับสะท้อนกลับมาหาคุณคือความรู้สึกเดียวกัน คราวนี้ถ้าคุณเครียดเนี่ย ยังไม่มีเงินเลย ยังไม่ได้เงินเลย สิ่งที่สะท้อนกลับมาก็คือว่า อ๋อ เธอยังไม่อยากมีเงินตอนนี้ เธอยังไม่อยากได้เงินตอนนี้ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คนแรนดอมนี้อยู่กับความกังวลความคิดมาก อยากจะมีอิสระเกี่ยวกับเรื่องเงิน อยากจะจบหนี้สินบางอย่าง จงเป็นคนนั้นก่อน แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น คุณปลดหนี้ในใจได้แล้วหรือยัง อืม มาดูสิ จักรวาลจะสนับสนุนคุณเรื่องอะไร ไม่เป็นไรนะคะทุกคน มีขึ้นมีลง มีกังวลแล้วก็ไม่มีกังวล อืม เห็นไหม หนึ่งไม้เท้าสวยมาก ว้าว ราชาถือไม้เท้า อืม The Magician เก้าดาบ ขยายเก้าดาบสิ เห็นไหม ชัดเลย อื้อหือ อลังการมาก จักรวาลกำลังจะช่วยสนับสนุนคุณเรื่อง เงิน สิ่งที่ไพ่หกใบนี้กำลังพยายามบอก แล้วตาพยายามจะส่งสารออกมาก็คือว่า ถ้าคุณมีหน้าที่ต้องทำ การงาน งานอะไรก็แล้วแต่ งานประจำธุรกิจ หรืองานเสริม คุณแค่ต้องทำไปเรื่อยๆ คุณแค่ต้องทำไปเรื่อยๆ ตามหน้าที่ของคุณ บริหารจัดการ เอาสองใบนี้ขึ้นมา คุณทำตามหน้าที่ สารจากจักรวาลนะคะ สิ่งที่จักรวาลจะสนับสนุนคุณ จะสนับสนุนคุณก็คือว่า ถ้าคุณทำดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด ทำด้วยใจที่เป็นสุข ทำด้วย ความอยากทำเนี่ย คุณจะมีตำแหน่ง ที่ยกระดับขึ้น หรือ คุณจะ มี passion ในงานของคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้งาน คุณจะได้งานจากจักรวาล ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มต้น ที่ที่ใช่ หรืออยู่ในที่ที่คุณใช่เนี่ย คุณจะไปอยู่ในที่ที่ใช่ เป็นตำแหน่งที่ใช่แล้วงานที่ใช่ด้วย บางคนจะได้ไปเริ่มต้นงานที่เป็นตำแหน่งระดับ manager นะคะ ที่คุณกำลังสัมภาษณ์อยู่ ที่คุณกำลังรออยู่ ใครที่ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถ จักรวาลบอกว่าคุณน่ะโคตรเก่งเลย เก่งมาก คุณคือ The Mage The Magician คนที่ เสกอะไรก็ได้ เออ นึกออกไหม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะถูก จับขึงและ <laughs> และเผา ถ้า ถ้าน้องตาอยู่ในสมัยก่อนนะ น้องตาจะเป็นแม่มดใช่ไหม เราก็จะโดนเผาไปแล้วทุกคน เออ สมัยนั้นนะนะ มันคือเรื่องจริงนะ คราวเนี้ย จักรวาลบอกว่าคุณเก่งมาก ในใจคุณคิดว่าคุณเก่งหรือเปล่า อืม ถ้าคุณเก่ง หรือถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไม่เก่งเลย คุณจะต้องยอมรับก่อนว่าคุณเก่ง เพราะฉะนั้นพิมพ์ยอมรับมานะคะ คนที่มาดูแรนดอมนี้เนี่ย คือคนเก่ง คุณเก่งที่สุดแล้ว อืม จะมีใครเก่งไปมากกว่าคุณ คุณผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะ ทั้งความเจ็บ ความเหงา ความเศร้า บางคนก็สำเร็จแหละ แต่มันอยู่กับคุณได้ไม่นาน บางคนนะคะ เพราะให้คุณได้เจอกับ หมากครั้งสำคัญก็คือว่าการที่ความสำเร็จความสุขเนี่ยอยู่กับเราได้ไม่นาน มันมาเพื่อพิสูจน์ให้คุณรู้ว่า คุณมีค่า คุณควรค่าพอที่จะจัดการชีวิตตัวเอง อืม ยอมรับมาเลยว่าเก่ง อ่า และสามใบนี้นะคะ เน้นย้ำนะ เก้าดาบ กับหกดาบกำลังบอกว่า สวยไหม สิ่งที่คุณคิดอะ เนี่ย ที่คุณเครียดอยู่อะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ จงบอกความกลัวให้หลีกทางไป และความสำเร็จจะมาเยือน หลีกทางไป <laughs> เก้าดาบ หลีกทางไป แล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้า ความกลัวคือสิ่งที่เราคิดขึ้นเอง ปล่อยให้ข้อจำกัดปัจจุบันของคุณ กระตุ้นให้คุณเติบโต ที่ตาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะ มันไม่ถูกเสมอไปอ่ะ อย่าเชื่อสมอง คือสมมุติถ้าคุณคิดมากเรื่องการเงินเมื่อกี้นะคะ มันหมายความว่า ถ้าคิดลบๆอ่ะ อย่าไปเชื่อสมอง มันไม่จริงเลย จงรีเช็คทุกความคิด ตรวจสอบก่อนเชื่อความคิดนั้น ถ้าคุณปล่อยบล็อกเนี่ย คุณกำลังบล็อก เงินก้อนใหญ่ โชคลาภ ความโชคดี โอกาสดีๆ ไม่ให้เข้ามาหาคุณ เพราะคุณยังติด คุณยังอยู่ตรงน้ำนิ่งตรงนี้ คือเก้าดาบ คุณอยู่ตรงน้ำนิ่งตรงไหน น้ำนิ่ง คือน้ำที่จะเป็นน้ำที่เน่าเสียในอนาคต คุณจงปล่อยให้น้ำไหล คือ คือ คือก็มีรอเรือได้เนาะ คือ อย่าปล่อยให้พลังงานของคุณไปบล็อกมัน ด้วยการที่คิดซ้ำคิดวนแล้วปล่อยให้มันอยู่กับที่อ่ะ ให้มันติดกับดักอยู่ตรงนี้อะค่ะ แต่ปล่อยไหลไปเหมือนหกดาบ โอเค เครียดได้ กังวลได้ แล้วมันมาพร้อมกับคำว่า ช่างมันเถอะ ช่างแม่งดิ อะไรอย่างเงี้ย ตาชอบใช้คำว่าช่างแม่งเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามัน มันไม่สุภาพ แต่ตารู้สึกว่าอินนะคะ บางทีตาจัดการอะไรไม่ได้อะ โอเค แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่จักรวาลเลย จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ ช่วงนี้ตาก็โดนแบบทดสอบอยู่นะทุกคน หนักด้วย แต่ตาทำอะไรได้อะ โอเค ยอมจำนน ยอมแพ้แล้ว โบกธงขาวสะบัดเลย แล้วแต่คุณ คุณจะพาฉันไปที่ไหน แล้วแต่คุณ เนี่ย คุณจะต้องมองเห็นก้าวดาบก่อน คุณถึงจะไปต่อได้ ช้าหน่อยไม่เป็นไร อืม จักรวาลบอกช้าหน่อยไม่เป็นไร ยังไงคุณก็ถึงฝั่งอยู่แล้ว อืม แล้วไง คุณกำลังจะก้าวไปรับ หนึ่งเหรียญของคุณน่ะ สวยมากอ่ะ สุดยอด โชคลาภความสำเร็จโอกาสที่ดี เรื่องโชคดี โอ้ ที่ไม่มีวันหมดด้วย เนี่ย เต็มไปหมดเลยเห็นไหม โชคซ่อนอยู่ในโชคอีกชั้นหนึ่ง ซ่อนลงไปอีก บางทีโชคร้ายก็อาจจะนำพาโชคดีมาให้คุณก็ได้ เออ ตาไปดูหนังเรื่องนึงมาแบบขนลุกมากอะทุกคน อ่า ใน Apple ที วี นะคะ ชื่อหนังชื่อว่า แอล ยู ซี เค Luck ที่แปลว่าโชคนั่นแหละ อืม เห็นใบนี้ขึ้นมาก็นึกถึงเลยว่า ต้องพูดเรื่องนี้นะ พอดีเป๊ะเลย ไม่มีเรื่องบังเอิญจริงๆ คือตาอยู่ในสภาวะของการ อ่า เครียดบางอย่างอะนะคะ แล้วอยู่ๆก็ได้ดูหนังเรื่องนี้เฉยเลย มาเป็นสารประมาณว่า ก็จะมีกลุ่มเดี๋ยวเล่าย่อๆ มีกลุ่มของคนที่ผลิตโชคดี กับกลุ่มที่อยู่ข้างล่าง ข้างใต้ของโชคดีอะนะคะ เป็นโลกชั้นบนเหมือนชั้นหนึ่งกับชั้นสองอะ ชั้นหนึ่งจะเป็นโชคดี ชั้นสองจะเป็นโชคร้าย อืม ย่อๆ คราวนี้ มนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> โชคร้ายมาก แบบทำอะไรก็ไม่ขนาดกดที่ปิ้งขนมปัง ที่ปิ้งขนมปังยังไม่ ยังไม่ลงเลยอะหรือแบบขนาดมีคนยื่นกุญแจให้อะ ยังทำตกท่ออะ อะไรแบบเนี้ย คราวเนี้ย เรื่องเนี้ยรวมๆเลยอะ ผู้หญิงคนเนี้ยเข้าไปในโชค เมืองแห่งความโชคดีใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไปทำทุกอย่างป่นปี้หมด <laughs> นึกออกไหม เออ แต่สุดท้ายมันกลับมาดีอะนะคะ เพราะมีแมวตัวหนึ่งอยู่ในภารกิจด้วยเป็นแมวดำเนาะ คราวเนี้ยสิ่งที่ตาได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือว่า โชคร้ายอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นโชคร้ายเสมอไป คนที่เขาผลิตโชคร้ายอะค่ะ เออ เขา อยู่กับมันได้อะ เขาปรับตัวอยู่กับมันได้ เช่น สมมุติเขากำลังเล่นบาสอยู่ แล้ว บาสอยู่ๆมันแฟบ แฟบไปเลยอะ เป็นแบนๆอะ เขาก็กลายเป็นเป็นเล่นอย่างอื่นแทน เป็นเล่นกีฬาแบบอื่นแทนอะไรเงี้ย หรือ เขาทำเครื่องดื่ม แล้วเหมือนเป็นบาร์เทนเดอร์อะไรเงี้ยนะคะ ทำเครื่องดื่ม แล้วเขาก็แบบ ปาไปอย่างเงี้ย เวลาที่เคยเห็นฝรั่งไหม ที่เขาทำปุ๊บ แล้วเขาจะแบบฟึดสไลด์ไปอะ แล้วมันแตก เขาก็บอกว่า อ๋อ ฉันทำไว้อีกแก้วนึง ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย ตารู้สึกดีกับหนังเรื่องนี้มากๆ ตรงที่ว่า ทุกคน ถ้าโลกนี้มันมีแต่โชคดีอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้าวันนี้ เรายังรู้สึกว่าเขาคือโชคร้ายอ่ะ มันก็จะเป็นเช่นนั้นน่ะ แต่ถ้าเราอยู่กับเขาได้ เราปรับตัวกับเขาได้ แล้วเราไม่มองว่าเขาเป็นโชคร้ายอ่ะ นั่นแหละคือความโชคดี เพราะผู้หญิงคนนี้ทำให้ตาเห็นว่าสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ เขาอ่ะไม่ได้ต้องการโชคดีให้ตัวเอง แต่เขาต้องการโชคดีให้น้องคนหนึ่งที่อยู่บ้านกำพร้ากับเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถึงแม้ผู้หญิงคนนี้จะโชคร้ายอ่ะ แต่ไม่ได้โลภ จะเอาความโชคดีมาหาตัวเอง แต่ทำเพื่อคนอื่นอ่ะ ตาเลยบอกว่าโอเค อย่าไปมองว่าเขาคือความโชคร้ายหรือกระทั่งแมวอ่ะ อย่าไปมองว่าแมวดำอ่ะ ในเรื่องอ่ะนะคะ อย่าไปมองว่าเขาไม่ดีอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่อ่ะ ตาเคยเลี้ยงน้องหมาพุดเดิ้ลสีดำ เหมือนกัน เนี่ยแหละ ตาเลยบอกว่า คุณจะเจอความโชคดีในโชคร้ายก็ได้ แต่เราเลือกว่าเราเลือกมองไง ว่ามันคือโชคร้าย เช่น ตอนนี้เราไม่มีเงิน คุณ คุณ คุณอาจจะถามตาว่า เฮ้ย แล้วมันโชคดียังไง มันโชคดีตรงไหนรู้ไหม คุณ จะได้เห็นว่าคุณจะดึงศักยภาพของคุณตรงไหนอะ เอามาหาเงิน หรือวันนี้ลูกค้าไม่เข้า หันไปโฟกัสว่า แทนที่จะโฟกัสอยู่กับว่า อุ๊ย ฉันเครียด ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่ดีเลย เพราะฉันนู่นนี่นั่นน่ะ ฉันไม่ดีเหรอ อะไรเงี้ยค่ะ เปลี่ยนเป็นไปลงมือทำแบบอื่น เพื่อเรียกลูกค้า นั่นคือความโชคดีในโชคร้าย เราจะพัฒนาขึ้นเมื่อเราเจอกับเรื่องที่คุณคิดว่ามันไม่ดี ไม่มีเงินแล้วทำไมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ทำอะไรได้ทำไปเลย ดีกว่ามาอยู่กับความคิดลบๆและกอดเข่าบอกว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ อืม คุณจะได้หนึ่งเหรียญจักรวาลบอกแบบนั้น พูดแล้วก็ขนลุก เนี่ยแล้วเรื่องที่ตาไปดูอ่ะ มันจะเป็นเรื่องบังเอิญได้ไงอ่ะ แล้วตามาเปิดเจอไพ่หนึ่งเหรียญอีกอะทุกคน เนี่ย แปดดาบออกมาอีกแล้ว สี่เหรียญ แปดเหรียญ โอ้ เอาสิ The Moon ขยายสิ โอ้โห จบ จบ ใต้สำรับคือสี่ดาบ จบ จะจบ เออ สั่นกระดิ่ง เอียงไหมเนี่ย น้องตาจะมีเรื่องจะบอกทุกคน น้องตาเคยสายตาสั้น แปดร้อยห้าสิบ แล้วน้องตาสายตาเอียงด้วยค่ะทุกคน แต่น้องตาไปทำเลสิกมาแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีเอียงบ้าง งั้นต้องขออภัยนะคะทุกคน พยายามจะจัดให้ดีที่สุด อ่ะ ถามว่า แปดดาบยังอยู่ไหม อยู่ เพราะเขาคืออะไร เขาคือความเชื่อตั้งต้นของเรา เขาคือสิ่งที่ทำให้คุณมีวันนี้อ่ะ แปดดาบ ความกลัว ฉันทำไม่ได้หรอก เนี่ย เนี่ย ผีพราย ที่พยายามจะดึงคุณ แล้วก็ใส่ความกลัวเข้าไป เหมือนโดนมนต์คาถาอะไรประมาณนี้นะคะ แค่มองเห็นนั่นแหละ แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่น ฉันจะมีเงินเยอะขึ้น จักรวาลจะสนับสนุนคุณให้คุณมีเงินเยอะขึ้น ด้วยสารบางอย่าง อาจจะเป็นคลิปนี้ที่คุณรู้สึกว่า โอเค เพราะฉันยังไม่เข้าใจเงินเลย เงินยังไม่อยู่กับฉัน หรือจักรวาลจะสนับสนุนให้คุณรักตัวเอง ยิ่งคุณรักตัวเอง แล้วคุณขอบคุณอะไรก็ได้ในชีวิตบ่อยๆ คุณจะมีมากขึ้นแน่นอนนะคะ และเนี่ยแปดเหรียญอะมีมากขึ้นไหมอะ มีมากขึ้นจากความสามารถของคุณ จากความคิดของคุณ จากการดึงดูดของคุณ กฎสะท้อน กฎดึงดูด กฎทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะทำได้อะ คุณทำมันได้ นี่คือข้อความยืนยัน คุณจะมีเงินที่เยอะขึ้น จากสิ่งที่คุณกระทำ จากความคิดของคุณ จากความเชื่อใหม่ๆของคุณแน่นอนนะคะ แปดเหรียญใบนี้นะ และ The Moon มาพร้อมกับ สิบ เหรียญ ที่บอกว่า ให้เห็นชัดๆ ความกังวลของคุณจะนำพาคุณไปสู่สิบเหรียญได้ เมื่อไหร่ที่คุณกังวล จงไปข้างหน้า กังวลอีก ไปข้างหน้า กังวลอีกแล้ว ไปโฟกัส ลงมือทำแบบอื่น ถ้าคุณสามารถเขียนเรื่องเงินของคุณใหม่ได้ คุณจะเขียนเรื่องอะไร ถ้าคุณเขียนได้ แสดงว่าคุณเชื่อได้ จงมองความไม่ยุติธรรมเป็นเชื้อเพลิง จงยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ แล้วคุณจะได้สิบเหรียญ แน่นอนนะคะ สิบเหรียญเนี่ย เราใต้สำรับคือ ให้ดูสิบเหรียญใกล้ๆ รวย ไม่ไหว ใต้สำรับคือสีดาบ จักรวาลเรียกร้องให้คุณวางใจ เรียกร้องว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าคุณปล่อยให้โลกจัดการบางเรื่อง อย่าไปฝืนมัน ช่วง ช่วงนี้ตาก็ช่างแม่งตลอดเลยทุกคน โดนบททดสอบเยอะมากอ่ะ เออ แต่ไม่ได้มาเล่าอ่ะนะคะ ว่าโดนอะไรบ้างเนาะ แต่ละคนมีบททดสอบที่ต่างกันอยู่ละ คุณก็มี แต่เราทำอะไรได้ไหม ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องเป็นสี่ดาบ นิ่งสงบ สยบความขาดแคลน นิ่งสงบ ยอมแพ้แล้วโบกธงขาวนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่จักรวาลจะสนับสนุนคุณนะคะ จากไพ่ทาโร่ แล้วเรามาดูไพ่ออราเคิลปิดกัน สนับสนุนคุณเรื่องอะไรอีก ดีใจที่ได้ทำคลิปนี้ สนับสนุนคุณให้คุณเติบโต เป็นดอกไม้ที่เบ่งบานในเวลาที่ถูกฤดู คุณจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น จงตั้งเป้าหมาย บางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ จอย สนุก มีความสุข สองสอง นั่นสี่สี่ นี่สองสอง โอ้โห ขนลุก สี่สี่สองสอง อื้อหือ จงเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงเถอะนะคะ จักรวาลเน้นย้ำว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน ยังไงความสุขก็ต้องเข้ามาหาคนแรนดอมนี้แน่นอนนะคะ แล้วไพ่แนะนำหนึ่งใบค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด Co-create เลขเจ็ดซะด้วย ขนลุกมากใบเนี่ย บอกเลยนะ สั่นกระดิ่ง คุณคือคนที่ร่วมสร้าง คุณจะมีพลังที่สอดคล้องกับจักรวาล พระเจ้า หรือใครเรียกอะไรก็แล้วแต่ แบบสมบูรณ์แบบด้วย ความคิด ความรู้สึก การกระทำแต่ละอย่างจะสานต่อความเป็นจริง ในการเป็นหุ้นส่วนอันแสนสุขกับจักรวาล ด้วยการทอดสมอไว้ที่ศูนย์กลางหัวใจ จะทำให้คุณเติมเต็มไปด้วยความรัก แสงสว่างและความมหัศจรรย์ ทุกอย่างทำงาน ตามที่คุณรู้สึก ตามที่คุณชอบ ตามที่คุณเชื่อ นั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนแรนดอมนี้นะคะ ไม่เสียใจที่ทำคลิปนี้ให้ทุกคน สนับสนุนให้คุณ จักรวาลกำลังสนับสนุนให้คุณได้เริ่มต้น ขยับขยายเรื่องการงาน ได้มีเงินที่เยอะขึ้น จงรู้ จงแก้ไขถ้าต้องแก้ จงเพิ่มความรู้ถ้าต้องทำ จงเติบโตเป็นดอกไม้งาม และเบ่งบานให้ถูกฤดูกาล คุณจงปล่อยให้ข้อจำกัดปัจจุบันของคุณกระตุ้น กระตุ้นให้คุณเติบโต นี่คือเรื่องราวของคุณแรนดอมนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ